สวัสดีค่ะ มาเจอกับรายการ BumComchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าน้องแมวของเรามีปฏิกิริยาในการนอน <laughs> ยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูน้องเป่าตุงกันก่อนเลย บุ๋มจะบอกว่าทุกคนน้องเขาแบบนอนท่านี้เลย ทุกคนเห็นไหมคะ เป่าตุง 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 อ้าวเป่าตุง เป่าตุง เป่าตุง นี่เลยค่ะทุกคน น้องเขานอนท่านี้เลยค่ะ ดูนะคะ ดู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  เป่าตุง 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 บุ๋มจะบอกว่าเป่าตุงอ่ะจะนอนไม่เยอะเท่ากับมีตังนะ เห็นไหมเนี่ยเขาไม่ได้หลับนะทุกคน เขายังลืมตาอยู่ นี่เขาไม่ได้หลับ <laughs> ทุกคนเขาไม่ได้หลับ และที่สำคัญบุ๋มจะบอกว่านะคะ เป่าตุงเนี่ยนอนไม่เยอะเท่ากับมีตัง เดี๋ยวบุ๋มจะให้ดูว่ามีตังของเรานอนเยอะขนาดไหน ซึ่งตอนนี้เขาอยู่หน้าร้าน ทุกคนคะ ขนเขาฟูมากเลย ขนเขาฟูมาก เขานอนตั้งแต่ตื่นเนาะ ตั้งแต่ตื่นเลยนะคะ ตอนนี้แบบเขานอนอย่างนี้เลยทุกคน เขาจะเอามือปิดหน้าอย่างนี้นะคะ น้องมีตังของเรา ดู น้องมีตัง มีตัง ไฟไหม้ลูก ไฟไหม้ <laughs> ดู ดูหน้าของเขา มีตัง มีตัง ดูนะคะ มีตังจะตื่นไปเล่นตอนไหนคะ มีตังจะตื่นตอนไปเล่นตอนไหนคะ
หนูไม่ไป
บุ๋มจะบอกว่านะคะ ทุกคน น้องมีตังอ่ะ จะนอนเยอะมากๆเลย วันหนึ่งเขาจะนอนประมาณสัก ได้เกือบแบบมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะทุกคน เขาจะนอนอ่ะ ประมาณ ตัดไปเลย สิบห้า ชั่วโมงนะคะ จะตื่นมาเล่นแบบนิดเดียวมากๆ ตื่นมาเล่นแบบนิดเดียวมากๆ นี่น้องเป่าตุงตื่นแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูน้องเป่าตุง สวัสดีครับ ว้าว ว้าว ควาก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  <laughs> เป่าตุง เป่าตุง ควาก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 อืม ก็นี่คือคลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวขอไปทำงานก่อน เดี๋ยวบุ๋มขอไปทำงานก่อน เดี๋ยวบุ๋มจะมาอัปเดตความน่ารักของน้องแมวเหมียวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย